ดูดิเห็นไหม Robux มาเฮ้ยแบบนี้ขอ Robux ได้มาท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ใน Wish for Anything นะท่านผู้ชม ซึ่งมันเป็น map ที่แบบน่าจะขอพรอะไรก็ได้หรือเปล่า อันนี้เราก็ถือตะเกียงวิเศษอยู่ ใครอยากได้อะไรก็คอมเมนต์บอกผมทีขอพร ก่อนที่จะขอพรขอให้พวกแกกดไลค์ก่อนได้ไหมทำไมมันมีภูเขาไฟมีต้นไม้มีฉลามเกยตื้นวะเนี่ยเฮ้ยมันขออะไรก็ได้เหรอ ฉันขอหมาตะเกียงวิเศษจงให้ฉันไอหมาแล้วไอหมา
Wow.
หมาฉันเอามันขอได้100 ทีเหรอของผม ถ้าขอพรหมดคือทำไงวะให้เราขี่หมาได้ด้วยหรอเนี่ยในฉันขอแฮมเบอร์เกอร์ดีลงจากหมาแล้วหมาไปดูเฮ้ยแฮมเบอร์เกอร์ก็มาว่ะ
Wow.
เออวะเออวะขอให้ฉันวิ่งเร็วได้ไหมผมพิมพ์ถูกป่ะ running speed เฮ้ยแล้วเขาก็ทิ้ง item มันนี่มาว่ะ ให้เราวิ่งเร็วเฮ้ยท่านผู้ชมขอให้วิ่งเร็วได้โอ้ไม่ running ผมสะกดผิดป่ะวะคือโอ้ไม่อันนี้อะไรนี่เรือเหรอไททานิกปะเนี่ยมีภูเขามีหญ้ามีอะไรด้วยท่านผู้ชม ขอภูเขาฮะมีปลาด้วยเหรอโอ้ไม่ให้มีทุงทุงด้วย แต่ละคนก็ขอพรที่ไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชม มีขออะไรได้อีกวะ ให้มีเพชรอะไรเนี่ยเก็บเพชรมีขอให้ฝนตกด้วยเหรออ๋อนี่ไงเขามีตัวอย่างให้ดูท่านผู้ชมว่าจะขออะไรแล้วก็พิมพ์แบบอยากได้สีอะไรเป็นนู่นนั่นนี่อ๋อว่ะ I wish for ลอกการบ้านแล้วกัน big cat big cat อุ้ยแมวยักษ์ ไอ้ขี่แมวได้ไหมเนี่ยไอ้ฉันขอแมวว่ะ ไหนขอแมวสี rainbow ดิผมพิมพ์ไปละ เอ้ยมาแล้วแมว rainbow ฉันดูดิหลายสีมากท่านผู้ชมแมวที่ผมขอเมื่อกี้ผมมีพรมวิเศษตอนไหนวะเนี่ย พรมวิเศษมาไงวะแต่แมว rainbow ผมไปมีชิงช้าด้วยเหรอมีขอผีด้วยเหรอ คือเหมือนจะเก็บเพชรนี่มันจะเพิ่มการขอพรให้เรานะท่านผู้ชม เออ ไหนขอเงินดิ ขอไปกี่รอบแล้วเนี่ยเฮ้ยมาแล้วเงินมาเป็นเงินดอลลาร์เลยอุ้ยเงินแบบมาจากของจริงเลยไหมเนี่ยได้หลายหลายหลายดอลลาร์เลยประมาณ10,000 ดอลลาร์เลยบอกว่ามัดเนี่ยใช่ป่าวะ10แบงค์ถึง100แบงค์อะถ้า100แบงค์ก็เป็น10,000 ดอลลาร์นะ10,000 ดอลลาร์ก็ตีเป็นเงินไทยก็300,000กว่าบาทใช่หรือไม่ ในท่านผู้ชมผมขอให้กระโดดสูงดิขอให้กระโดดสูงเขาก็ให้อันนี้มาเขาเรียกว่าอะไรเทมโปลีนเหรอหรืออะไรที่มันแบบกระโดด <laughs> เอ้ยดูดิกระโดดสูงแต่รู้สึกว่าทำไมแถวผมเนี่ยมันฝนตกวะเอ้ยดูดิกระโดด เฮ้ยเฮ้ย คนนี้แกขออะไรแกขอไปหลายรอบแล้วคนนี้ <laughs> เดี๋ยวผมให้เขาขอเมื่อมันจะเครื่องดื่มอะไรหรือเปล่าแล้วใครมาขอรถไฟอะไรวะเนี่ย <laughs> แล้วใครขอเลยทำไมมีลูกน้องวิ่งตามมาท่านผู้ชมเดี๋ยว เอาเดี๋ยว <laughs> โอ้ไม่เดี๋ยวแกขอยังไงนะเฮ้ยมีคนขอ iPhone ด้วยในผมลงขอเนี่ยขอตึกสูงที่สุดในโลกอ้าวฉันขอตึกสูงที่สุดในโลก อ้าวอะไรเนี่ยรถถังมาไงไม่ได้เหรอ ไอ้ขอแบบร่างโคลนนิ่งฉันดิฮัลโหล นี่ขอให้ฉันตัวใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมแกมาไงพี่หน้าหรอ <laughs> เขาเดินตามฉันท่านผู้ชม โอ้ไม่ฉันขอจินนี่เมื่อกี้ oh my god แกอย่าตามฉันสิ จินนี่ทำไมหน้ารอจังเลยใครมาขอส้วมมาเนี่ย ประเด็นคือส้วมก็นั่งได้ด้วยนะมีคนขอบ่อน้ำด้วย มันจะมีแบบสะสมคอลเลกชันด้วยท่านผู้ชมว่าเราขออะไรไปบ้างเว้ยผมจะปลดล็อกได้ไม่หมดเลยมีขอจินนี่นี่ไงเหมือนมีคนขอโกโจนะผมพิมพ์โกโจไปดิไม่มี <laughs> ในขอจินนี่แบบนีออนเนี่ย <laughs> พี่หน้ารอจะเป็นนีออนไหนอะสีนีออนเอามาแล้วเว้ยตามฉันไม่หยุดเลยที่นี่ท่านผู้ชมนีออนนีออนแต่ข้างล่าง <laughs> เอามาปั่นคนนี่มีปราสาทด้วยเหรอเนี่ยเฮ้ยอะไรนั่นทำไมฟ้ามืดวะอย่าบอกนะขอให้ฟ้ามืดเหรอในขอไทยแลนด์นี่ได้ไหม <laughs> ขอไปเรื่อยเลยเฮ้ยฟ้ามืดเหรอเนี่ยแต่อันนี้น่าจะเป็นแบบหอไอเฟลนะแล้วประเด็นคือหน้าหล่อก็ตามผมไม่หยุด อะไรเหมือนใครจะพิมพ์เรียกชื่อผมที999คนนี้หรือเปล่าเขาพิมพ์คนไทยแน่นอนสวัสดีฮัลโหล คนไทยปะวะไม่ฉันขอร่างโคลนฉันไม่ได้เลยวะใครต้องการคิวทั้งหมดมันได้ปะวะ ขอรถถังดิผมเป็นคนขอรถถังอุ้ยรถถังมาแล้วอ๋อแล้วร่างโคลนฉันก็มาแล้วเนี่ยร่างโคลนฉันทำไมจินนี่ไม่เลิกตามฉันสักทีวะลงขอนี่ Robux <laughs> ขอ Robux Robux เฮ้ย Robux เฮ้ย Robux ขอ Robux ได้ท่านผู้ชม ขอ Robux ได้ดูดิเห็นไหม Robux มาเฮ้ยแบบนี้ขอ Robux ได้ดูดิดูดิขอ Robux เต็มเลย <laughs> ได้ Robux เต็มเลย oh my god แล้วมันเอฟเฟกต์มันก็ไม่หยุดด้วยนะประเด็นว่ะขอลาวา <laughs> ล่าสุดไม่มีขนมปังด้วยแน่ลาวาฉันเอามาแล้วลาวาฉัน <laughs> ภูเขาระเบิดอะไรมันเหมือนจะมีลูกเจี๊ยบยักษ์ด้วยอะไรเนี่ยแมลงวันยักษ์เหรอมันขอแบบนี้ได้เลยเหรออันนี้คือจำนวนคนขอพรใช่ไหมเนี่ยแกขออะไรว่าคนแรก 2,000 ครั้งเลยเหรอ จระเข้เวรกรรมตกใจหมดนี่ขอหน้าหล่อดิ ขอ man face หน้าหล่อ <laughs> หน้าหล่อมาเว้ยขอหน้าหล่อก็ได้หน้าหล่อ <laughs> ในขอ iPhone 20 ดิเฮ้ยขอ iPhone 20เอ้าเขารีตัวทำไมคนเนี้ยมาละ iPhone จะ <laughs> iPhone ทำไมมาอยู่นี่วะ โอ้ไม่ iPhone หล่อเนี่ยแล้วเป็ดน้อยมาไงวะเนี่ยผมหาแต่แมลงวันยักษ์มาไงวะไหนขอบินได้เลยฉันจะบินได้อะอ๋อมันก็จะมีพรมวิเศษมาให้เราแบบเนี้ยว่าขอให้บินได้ว่ะ โอ้ไม่โอ้ไม่ มีคนขอดวงอาทิตย์ด้วยในขอโลกหน่อยดิที่จริงพิมพ์คำมันก็ได้นะเอ้ามาแล้วโลกฉันประเทศไทยอยู่ไหนวะเนี่ยโลกจริงหรือโลกปลอมทำไมมันเฮ้ยทวีปนี้หายไปไหนอะ ประเทศไทยฉันอยู่ตรงไหนวะอ๋อโลกจริงแล้วโลกจริงแล้วขอโลกใหญ่ๆดิเอาโลกมาใหญ่ใหญ่กว่าเดิมแล้วใหญ่กว่าเดิมนิดเดียวขอกาแล็กซี่ได้ไหมวะ <laughs> และอันนี้อะไรวิ่งตามเต็มเลยนี่ขอพ่อครัวทำเบอร์เกอร์โอ้ไม่น่าสวยหรอเนี่ยน่าสวยขอพรอะไรหรอเนี่ยน่าสวยที่น่าสวยขอวิ่งเร็วนี่มันไปแล้วในขอส้วมดิขอส้วมใหญ่ big toilet เขาพิมพ์แบบนี้ป่ะ โอ้ไม่ส้วมยักษ์ฉันมาแล้วหรอเนี่ยโอ้โหแล้วประเด็นคือ จินนี่ฉันยิ่งตามฉันไม่เลิกอีกอันนี้อะไรนี่หลุมดำปะเนี่ยเฮ้ยหลุมวาร์ปปะเนี่ยไหนขอ teleport ดิ มันใช่อันนั้นปะวะมันใช่อันขวามือแล้วปะมาดิ teleport ฉันอยู่ไหนอะ ตรงนี้ไงนี่ไง teleport เคลื่อนย้ายฟึบมันก็จะมาโผล่ตรงกลางไข่ประคอน1 ล้าน โอ้ไม่น่าสวยขอ Robux หรอนี่ <laughs> ขอ Robux ด้วยหน่อยน่าสวยตะเกียงวิเศษของฉันฉลามเกยตื้นนานแล้วเนี่ยเก็บเหรียญจินนี่ยังตามฉันไม่เลิกอันนี้คือขอยังไงนี่ผีเสื้อบินตามเนี่ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้พรใครวะเนี่ยเดี๋ยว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  ทำไมมันมืดแบบนี้อ่ะเอาแล้วก็สว่างเฮ้ยใครขอมังกรพ่นไฟนี่เฮ้ยขอมังกรไงวะฟ้ามือละ dragon งี้เหรอนี่ไง dragon นี่ไงมังกรฉันมาแล้วโอ้โหพ่น เหี้ยอ้วกแตกไปดิมังกรโอ้โหขี่มังกรได้ไหมนี่โอ้ไม่ นึกอะไรได้ขออย่างเดียวขอยูนิคอร์นอันนี้ลอกการบ้านคือ เฮ้ยมาแล้วมายูนิคอร์นก็มามันขอได้ขนาดนี้เลยมานั่งม้านั่งม้าขี่ม้าดูดิขอมายูนิคอร์นแล้วจินนี่ก็จะตามฉันไหมวะรู้สึกว่าคนจะขอลกไปหมดเลยใช่ไหมขอต้นไม้ดิมันจะมาเหมือนต้นขวามือแล้วปะวะจินนี่ทำไมแกตามฉันไม่เลิกเลยอันแต่ขอต้นไม้ใหญ่กว่านี้ <laughs> ไหนมันใหญ่ตรงไหนวะเอ้ยต้นไม้ใหญ่กว่าเดิมแล้วดูดิ
Wow.
ไปเกะกะคนอยู่กลาง map ดีป่ะวะขอประวานได้ไหมอย่าบอกนะมาเต็มตรงนี้ประวานฉันอยู่ไหนฮัลโหลโอ้นั่นไงวานเห็นแล้ววาน เอาไม่ประวานเราเนี่ยขอขี่ได้ไหม ขอซุปเปอร์คาร์ก็ไม่ได้ไหนเห็นคนขอระเบิดนานแล้วขอบ้างดิ ขอระเบิดจินนี่ให้เฉยขอช็อกโกแลตพวกพิซซ่าอะไรด้วยตอนนี้ผมขอพรไป25 ครั้งไหนเมื่อกี้ผมขออะไรนะขอระเบิดมี UFO ด้วยโอ้ไม่โอ้ไม่ แล้วระเบิดฉันอยู่ไหนวะ ขอ F35 ได้ไหมจินนี่ <laughs> ไอ้ฉันขอ1 ล้าน Robux จินนี่ทำไมมันเซ็นเซอร์คำฉันวะ โอ้ไม่มาแล้ว Robux ขอ Robux คือจินนี่ให้พรฉันในขอแมนชั่นเนี่ยมันขอได้เหรอเห็นคนพิมพ์แล้ว Robux ก็ตามฉันตลอดเวลาแต่เหมือนรถถังก็จะขับได้นะท่านผู้ชมผมยังโอ้โห ขี่เบียดฉลามขอโทษนะลูกขอโทษนะลูกไม่ได้ตั้งใจจะเหยียบขอ PS5 ดิ PS5 จริงพิมพ์แค่ชื่อของอะไรนี่ไงมาแล้ว PS5 เครื่องเล่นเกมของเราขอเลขได้ไหมขอเลข9 <laughs> ชอบเลข9มีใครขอเด็กวะ ลองพิมพ์ตามเขาดิมันได้ไหม baby เฮ้ยมีเสือด้วยวะไหนอันนั้นเสือเล็กผมขอเสือยักษ์อู้ใหญ่กว่าตัวนู่นอยู่ขี่เสือได้ไหมเนี่ยเฮ้ยขี่เสือได้ โอ้ไม่โอ้ไม่ ขอพรได้ถือว่าดีว่ะน่าเล่นน่าเล่นไหนขอวานสีแดงนี่ปลาวานสีแดงแกทำให้ได้ไหมเอาไม่มีสีอ่ะ ฉันขอปลาวานสีแดง ขอปลาวานสี rainbow หน่อยมันไม่มีสี rainbow โอ้ ไอระเบิดเมื่อกี้ ขวามืออะไรมีคนขอดวงจันทร์ด้วยเหรอขอหน้าหล่อแบบใหญ่ๆหน่อยได้ไหมมาแล้วบิ๊กหน้าหล่อแล้ว <laughs> มันมีอะไรให้ขออีกไหมว่าแปลกๆวะขอซุปเปอร์คาร์ไม่ได้ขอรถธรรมดาเนี่ยขอ car ธรรมดาเนี่ย จริงไม่ต้องพิมพ์ว่าขออะไรก็ได้เนี่ยพิมพ์ชื่อมันไปนะผู้ชมมันก็จะขึ้นมาเลยเว้ยเออขอรถใหญ่ๆ big car นี่มาแล้วคันนี้ใหญ่กว่าเดิมหรือเปล่าขอรถไฟ <laughs> รถไฟมา รถไฟผมเองขี่ได้ไหม hack map hack map เฮ้ยขอ hack map ได้เออ hack ไงอ่ะ บุ๊บ
Huh?
เอ้าแล้วผมพิมพ์ hack map เมื่อกี้จินนี่ให้อะไรผมอ่ะฮัลโหล ขอแอปเปิลสักลูกดิขอแอปเปิลดิขอแอปเปิลดิ มาดี เนี่ยแอปเปิลฉันจินนี่โกหก แอปเปิลฉันไม่ได้แล้วเนี่ยชอลาคีนี่อะไรก้อนขี้ไปเลย ขอคุกกี้คุกกี้ผมพิมพ์ถูกไหมนี่ไงมาละ โอ้ไม่ฉันหิวจังเลย ผมขอจินนี่สัก10 คนได้ไหมก็พิมพ์ยังไงวะจินนี่มาแล้วเอ้ามาคนเดียวอ่ะ ฉันขอจินนี่อ่ะมันต้องขอยังไงวะถ้า10 คนว่า 10 people เงี้ย
Huh?
มาแล้ว tank bomb ใครวะนะขอไปเรื่อยนะผู้ชมไม่มีคนขอ AK ได้เหรอเดี๋ยวผมไปพิมพ์อะไรเนี่ยขอ AK47 ไม่ได้ขอ QR ก็ไม่ได้ <laughs> ค่าทั้งแมปใครขออะไรมันขอทองเหรอไหนขอทองขอทองหน่อยทองคำ นี่มาแล้วทองหล่นแล้วโอ้โหโคตรเยอะเลยเก็บทองเก็บทองโอ้ไม่โกโกวาแล้วนี้ โกโกวาแล้วนี้เออว่ะน่าสนใจใครอยากขอพรก็อย่าลืมที่จะลองมาเล่นนี่ดูนะท่านผู้ชมมีให้เล่นหลากหลายผมก็เพิ่งเห็นแบบแนวนี้นะไอ้ big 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 dog อะไร <laughs> บางอันผมอาจจะพิมพ์ผิดนะไม่รู้เรื่องเท่าไหร่บางที จินนี่ก็ตามฉันไม่เลิกเลยฉันขอพรไปหลายรอบแล้วโอ้โหมันท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปวันนี้นะถ้าใครชอบก็ฝากแล้วก็แชร์ก็ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคแล้วผมบ๊ายบายจัดไปโอเคไปแล้วไปแล้วถ้าใครชอบอะไรก็ลองมาขอดูกันได้คืออะไรรถบินได้ด้านนู้นอ๋อโอเคไปเร็ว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 